อยากดูสารคดีเต็มเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น โหลดแอป Doczilla เลย
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีบนทุกอุปกรณ์ของคุณ มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ ทีวี ดูสารคดีได้ทุกที่ทุกเวลา ทั้ง iOS และ Android
Doczilla, Know the Unknown.
แมวใหญ่คือนักล่า และมักจะอวดโฉมในภาพยนตร์เสมอ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยอ๋อแล้วผมรู้แล้ว
ในตอนนี้ของเราเราจะได้เห็นว่าแมวยักษ์นั้นฝึกได้แต่จะไม่มีวันเชื่อง พวกมันคือสัตว์กินเนื้อที่มีความสามารถ และจะฆ่าอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา
ยิ่งถูกฝึกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น
เจ้าเสือน้อยตัวนี้ชื่อนันดา อายุแค่3 ปี วันนี้มันเรียนรู้ที่จะวางใจในอิสรภาพ และครูฝึกของมัน ชาลีซัมแมทก็กำลังจะเรียนรู้ที่จะไว้วางใจมัน
ว่าไงสาวน้อย
ไบรอัน แม็กมิลแลนฝึกเสือด้วยเช่นกัน นี่คือเสือวัย 11 ปีของเขา เจ้าเคที่
วันนี้ลมค่อนข้างแรง เราต้องระวังให้มากหน่อย มันไม่ค่อยจะชอบลมนะครับ
ความเสี่ยงย่อมมีอยู่เสมอ การปล่อยเสือไว้บนหาดอาจจะดูเป็นเรื่องง่าย แต่มันอันตรายกว่าการฝึกสุนัขในสวนมาก
เราส่งครูฝึกไปทั่วบริเวณทุกคนมีวิทยุสื่อสาร เราต้องปิดหาดและก็มีเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อม เราทำทุกอย่างที่ทำได้นะครับแต่ยิ่งไปกว่านั้นต้องพยายามดูแลเสือของเราให้ดีมากยิ่งขึ้น
การดูแลเสือทุกๆตัวให้ดีต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างใจเย็นนานหลายชั่วโมง
ผมทำงานมานานกับเสือกว่า100 ตัว และนี่ก็เป็นเสือที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำงานด้วย
แต่เสือพวกนี้ไม่มีวันเชื่อง
ถ้าคุณไม่สามารถทำให้มันสนใจคุณและมันไม่ยอมเดินกลับมาหาคุณ การปล่อยมันไปเพียงเพื่อสนองความต้องการของลูกค้าหรือว่าผู้กำกับ ก็เป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ทีเดียว
ความผูกพันที่แนบแน่นและความไว้วางใจคือสิ่งที่ไบรอันสร้างขึ้นมาร่วมกับเคที่
สัตว์ทุกตัวต้องใช้เวลา 5-6 ชั่วโมงต่อวันกับครูฝึกนะครับ ไม่ว่าจะออกกำลังกาย เดินบนเนินเขา ฝึกให้อาหาร ทำความสะอาด ดูแลประจำวัน นั่นเป็นการสร้างความสนิทสนมอย่างมาก เวลาที่คุณออกไปถ่ายทำความสนิทแนบแน่นนั้นก็ยังอยู่ ถ้าหากว่าคุณไม่มีความใกล้ชิดกับสัตว์ ก่อนที่จะเข้าฉากต้องเจอปัญหาใหญ่แน่
ในภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องการผจญภัยครั้งแรกของเมาคลี ซึ่งมาจากนวนิยายของรุดยาร์ดคิปลิงเรื่องเมาคลีลูกหมาป่าไบรอันต้องเข้าฉากกับสัตว์ที่มีบทบาทในเรื่อง ในฉากนี้เมาคลีเรียกเสือแพนเตอร์ที่ชื่อบาเฮียราและหมีชื่อบาลูมาช่วยเขาโจมตีผู้ร้ายที่จับตัวพ่อของเด็กไป ในการถ่ายทำที่คอสตาริกา ไบรอัน แม็กมิลแลนและทิมโบการ์ดผู้เขียนบทและผู้กำกับ หารือกันเกี่ยวกับการถ่ายทำฉากต่อไป พวกเขาต้องการจะปล่อยเสือแพนเตอร์เข้าป่า
ที่เราจะทำก็คือให้แพนเตอร์วิ่งจากเวทีข้างล่างมาหากล้อง แล้วก็ให้มันโอบกล้องเมื่อมันเข้ามาใกล้ ทำให้ผมจะต้องเอากล้อง ใส่ไว้ในกรงตรงนั้นนะครับ มันเป็นอุปกรณ์นิรภัยที่ช่วยให้ครูฝึก ลดความกังวลไปได้อย่างหนึ่งเพราะว่าเราต้องถ่ายทำทั้งฉากกับสัตว์พวกนี้ โดยเฉพาะกับแพนเตอร์ พวกมันรวดเร็วมากแล้วก็ค่อนข้างจะซุกซนซะด้วย เราต้องระวัง ให้มากที่สุดเลยครับ สัตว์พวกนี้ทำงานเพื่อหวังรางวัลเป็นอาหาร และการฝึกแบบนี้ก็มาจากทฤษฎีของพาฟลอฟ มันเป็นการสร้างสถานการณ์ตอบสนองเราใช้เครื่องกระตุ้นนำพวกมันจากจุด A ไปยังจุด B เพื่อที่เวลาคุณทำงานในป่าฝนพวกมันจะไม่หนีหายไปไหนแล้วถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือว่ามีคนถูกสัตว์พวกนี้ตะครุบ เราจะทำทุกอย่างเพื่อไล่มันออกไปรวมถึงฆ่ามันด้วย และเมื่อถึงตอนนั้น ก็จะไม่มีใครรู้ว่าจะต้องทำยังไง เรื่องร้ายๆนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเราต้องทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแน่
อาจจะเป็นด้วยวิธีนี้ที่ทำให้ไบรอันยังเฟื่องฟูอยู่ตลอด 25 ปีในธุรกิจภาพยนตร์ ช็อตที่เยี่ยมยอดสำหรับภาพยนตร์ แต่ถ้าหากว่าต้องการสิงโตมาเข้าฉาก พวกเขาก็ต้องเรียกหาโจเซฟ ตลอด 11 ปีในชีวิตของโจเซฟ ชาลีได้สร้างสายสัมพันธ์แห่งความไว้วางใจที่แน่นแฟ้นรวมไปถึงความรักใคร่
มันเป็นสิงโตตาสีแดงจ้าและก็เบิกกว้างอยู่เสมอ มีแผงคอเต็มมันพยายามดูแลแผงคอเป็นอย่างดีนะครับ มันชอบถ่ายรูปมาก คุณจะต้องเอานิสัยนั้นมาผนวกกับบุคลิกของมัน และก็ความปลอดภัยที่จะปล่อยให้มันอยู่ท่ามกลางผู้คน มันเป็นสิงโตที่เกิดมาเป็นนักแสดงโดยแท้จริง
ที่เยี่ยมยอดอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่ามันอยู่กับสัตว์อื่นๆได้ วันนี้มันถูกฝึกให้นำช้างเดินข้ามสวน
ในวันที่กำลังฝึกเราจะสร้างสถานการณ์ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ถ่ายด้วยก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าสัตว์สองตัว ทำงานร่วมกันได้ ก็จะเป็นผลดีกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ความยากลำบากที่สุดก็คือ ทำงานกับสัตว์หลายชนิด หรือพยายามให้สัตว์ที่เป็นศัตรูกันโดยธรรมชาติ ได้มาทำงานร่วมกันได้ ครับแล้วสัตว์ก็จะต้อง เรียนรู้ ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ แทนที่จะรู้สึกถึงความตึงเครียดในฉากเมื่อถึงเวลาแสดง อยู่นิ่งๆนะโจเซฟเดินมาหาฉัน และแกก็เดินมาหาฉันเลยนะดอตตี้พร้อมนะ มีจุดหนึ่งที่ผมบอกให้ช้างอยู่นิ่งๆแต่สิงโตกลับเป็นฝ่ายหยุด มันยากนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทั้งคู่ก็ฉลาดมาก พอที่จะเข้าใจในสิ่งที่ผมต้องการ ก่อนที่ผมจะปล่อยพวกมันออกมา ผมต้องบอกมันหลายอย่าง เพื่อให้มันสามารถทำงานร่วมกันได้ที่คุณเพิ่งเห็นไปเป็นครั้งแรกที่พวกมันออกมาจากกรงและก็มาอยู่ร่วมกัน และเมื่อสิ้นสัปดาห์พวกมันก็จะต้องทำกันเอง แล้วก็ปล่อยกันตามสบาย กลับมาที่เอนะเด็กดี ใช่ดีมากดีมาก โอเคทำได้ดีแล้วล่ะถอยหลังเข้าไป
ในภาพยนตร์ทำรายได้มหาศาลเรื่อง George of the Jungle สัตว์ป่าถูกนำมาผสมผสานกับหุ่นจำลองสัตว์ และจอร์จผู้แข็งแรงและเป็นมิตรก็ต้องมาเผชิญหน้ากับหลายต่อหลายตัว รวมทั้งสิงโตจริง โจเซฟ โจเซฟถูกฝึกมาโดยใช้เนื้อดิบเป็นแรงจูงใจ
มันอยากได้เนื้อมากแต่นั่นก็ทำให้มันทำงานได้ดีเช่นกันนะครับเพราะว่าแรงหิวผลักดัน คุณอาจจะรั้งรอยังไม่ให้เนื้อมันก็จะทำงานก่อน แต่ว่ามันก็จะดุดันเรื่องเนื้อของมันมากทีเดียว โอเคคราวนี้ทั้งคู่ลงมาข้างล่างได้ หลายครั้งที่เราเข้าฉากแล้วก็มีคนถามว่าวันนี้มีอาหารให้มันหรือยัง โจเซฟวันนี้ ดูเหมือนว่าสัตว์จะไม่ปลอดภัยถ้าเราไม่ให้อาหารมันนะครับทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราให้อาหารมันแล้วกลับจะยิ่งอันตรายมากกว่าตอนยังไม่ให้ แรงผลักดันจากความหิวคือเครื่องมือของเรานะครับ โอเคนะคุณลงไปแล้วก็จับกล้องไว้ตรงนั้น จากนั้นก็ดึงโฟกัส ทั้งคู่นั่นแหละ ทั้งคู่นะ โจเซฟมาเลยเข้าขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมา
การกระโดดข้ามกล้อง เช่นเดียวกับที่แสดงใน George of the Jungle ในหนังนั้น จอร์จจะต้องเผชิญหน้ากับโจเซฟ ขณะที่เขาพยายามช่วยเหลือคน หลังจากทำร้ายจอร์จ โจเซฟก็กระโดดข้ามกล้อง สิงโตสาวชื่อเลดี้ตัวนี้อายุแค่ปีครึ่ง ชาลีเพิ่งจะได้มันมา เป็นวันแรกของการฝึกสอนและครั้งแรกที่มันเห็นกล้อง มันก็ทำได้ดีพอใช้นะคะ
มันอยู่ได้เพราะว่ามันชอบอยู่กับคนนะครับ มันกำลังเรียนรู้ว่าพ้นมาจากแคนาดาแล้ว แล้วก็มีหน้าใหม่ๆรอบตัว และการที่เจ้าของทิ้งมันไปโดยไม่กลับมารับ ก็ไม่ใช่ความคิดในเชิงลบ และนั่นไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมมันแย่หน่อยที่เราพามันมาหลังฤดูหนาว มันคงจะมีความสุขมากที่นี่ และก็จะได้ฝึกด้วยเช่นกัน มันพยายามจะดึงครูฝึกตามใจชอบแต่มันก็รู้ว่าไม่ควรจะทำ มันจึงเริ่มจะได้รับการฝึกแล้วครับตอนนี้ และเพราะว่านี่เป็นวันแรกของมันหน้ากล้องนะครับและสำหรับเสือส่วนใหญ่ กล้องนั้นก็เปรียบเสมือนอสุรกายตาเดียว ทางนี้ เด็กดี ทางนี้ทางนี้นี่ เราให้อาหารมันหน้ากล้อง เพื่อให้มันโตขึ้นโดยคิดว่ากล้องหมายถึงอาหารนะครับ เด็กดีมากดีมาก คุณคงได้ยินครูฝึกพูดเกี่ยวกับการอ่านสัตว์นะครับผมไม่ชอบดูสีหน้าผมชอบพูดคุยและก็ฟังมันมากกว่า มันมีบทสนทนาบางทีมันก็พูดกับคุณ นั่นเป็นวิธีที่สัตว์พูดคุยกันนะครับรวมไปถึงลักษณะท่าทาง หูที่โน้มไปข้างหน้าหรือลูบไปข้างหลังหางก็มีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า มันนอนหมอบหรือว่ายืนกล้ามเนื้อสั่นหรือเปล่า มันก็จะไม่ต่างจากคนที่ ยืนพูดปาปาว่า ฉันเป็นบ้า ฉันเครียดฉันหิวต่างๆนานานะครับ ลักษณะอากัปกิริยาของสิงโตก็คือวิธีการพูดของมันเหมือนกัน
คำสนทนาและปฏิกิริยากับผู้คนเริ่มต้นมาตั้งแต่ดาราเสือลืมตาดูโลก
ความเชื่อของผมก็คือเสือมีวัยเด็ก พวกมันจะต้องโตขึ้นมาพร้อมกับความสนุก ถ้าหากว่าเสือของผมโตขึ้น 3-4 ปีแล้วก็ถ่ายหนังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับตราบใดที่มันมีความสุขแล้วก็ไม่เป็นภัยกับคนผมอาจจะฝึกมันตอนอายุ 4-5 ปี การฝึกก็จะมุ่งไปที่สั่งให้มันนอนแล้วก็อยู่นิ่งๆแต่ว่านั่นก็มีแรงกดดันนะครับ ถ้าหากว่าคุณพยายามกดดันพวกมันเร็วเกินไป พวกมันก็จะไม่มีความสุขและก็จะโทษว่าเกิดจากการถ่ายทำ เป็นเพราะกล้องดังนั้นในช่วงปีหรือ2 ปีแรกก็โอเค ไปเล่นสนุกกัน ในช่วง2 ปีแรก เราจะจูงมันไปเดินเล่นแล้วก็เล่นกับมัน มันก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กๆพวกมันโตขึ้นก็ต้องมีตอนเด็กๆมีสิ่งที่ลูกเสือลูกสิงโตจะต้องทำนะครับโรซี่มานี่มานี่นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรนี่อะไรฮะผมจะเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์แมวหรือเสือก็จำได้มากนะครับ มันมีที่ว่างแค่นี้คุณจะต้องคิดว่าจะใช้ที่ว่างนั้นแบบไหน ต้องตัดสินใจว่าต้องการอะไรจากเสือหรือว่าสิงโตของคุณ และเมื่อมีงานที่ต้องอาศัยในการฝึกฝนเป็นพิเศษคุณก็ต้องตัดสินใจว่าโอเคฉันคิดว่าฉันทำได้ ฉันฝึกมันได้โดยไม่ทำให้อะไรเสียหายไม่ขัดแย้งกับโปรแกรมอื่นๆที่ติดตั้งไปเมื่อเดือนก่อน
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง 79 บาท ที่ doczilla.com
แล้วคุณก็จะไปถึงจุดหนึ่งในชีวิตของเสือที่คุณบอกว่าพอแล้ว มันก็เหมือนกับโจเซฟ พอฝึกมันมามาก ตอนนี้ถ้ามีใครมาบอกผมว่าอยากให้มันทำอะไรยากสุดขีด ซึ่งก็ต้องใช้การฝึกอย่างหนัก ผมก็จะไม่ทำนะครับ มันทำให้สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้แค่นั้นพอแล้ว ผมไม่อยากจะกดดันอะไรมันมาก เพราะว่ามันทำให้ผมมามากแล้ว
ลองจดละ
ด้วยความช่วยเหลือจากนมขวดเล็กๆ ไบรอันสามารถรักษาความขี้เล่นและความมีชีวิตชีวาของเจ้าเคที่ไว้ได้
ถึงแม้ว่ามันจะโตแล้วเราก็ยังต้องรักษาความขี้เล่นแบบเด็กๆเอาไว้ เพราะว่านั่นทำให้มันมีชีวิตชีวาทำให้พวกมันอ่อนโยนแล้วก็นุ่มนวล เราไม่อยากจะทำให้มันหยาบกระด้างเคที่ที่ผมทำก็คือพยายามกระตุ้นให้มันมาหาแล้วก็กระโดดมาบนตัวผมอย่างที่บอกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นแต่มันอาจจะรุนแรงได้ นอกจากว่าผมจะทุ่มเทสร้างเป็นหมื่นเหรียญเพื่อจะปรับเปลี่ยนอะไรซึ่งผมก็จะไม่ทำนะครับ
ไบรอันกำลังฝึกซ้อมฉากโจมตีในเรื่องเมาคลีในคอสตาริกา
โอเคเด็กดี
คุณนมไหมคะ
<laughs> อ๋อใช่เราจะให้ขวดนมเป็นรางวัล
เก่งมากจ้ะ
ใช่มันเก่งมากเลย มันเป็นศิลปะมากกว่าศาสตร์นะครับ คุณทำงานกับสิ่งมีชีวิต พวกมันไม่เหมือนคนพวกมันบางตัวก็อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดแต่ว่าคุณจะต้องทำงานกับมันในฉากด้วย คุณต้องไปอธิบายให้ผู้กำกับฟังว่าทำไมเสือตัวนี้ถึงอารมณ์ไม่ดีผู้กำกับก็คงไม่อยากฟังเขาต้องการจะถ่ายทำให้เสร็จๆไปก็เท่านั้นเอง
ไมเคิลเดบาเรสยืนยันว่าการทำงานกับเสือที่อารมณ์ไม่ดีนั้นยากยิ่งกว่าทำงานกับผู้หญิงอารมณ์ไม่ดีหลายเท่า
คุณทำให้นักแสดงหญิงยอมมาเล่นให้ได้ ถ้าคุณให้เงินเธออีก1 ล้านเหรียญหรือว่าให้สร้อยเพชรทิฟฟานี่ แต่ว่าคุณทำแบบนั้นกับเสือไม่ได้นะครับ ถ้าพวกมันไม่อยากทำงาน มันก็จะไม่ทำทันที และถ้ามันโกรธหรือว่าไม่สบอารมณ์ พวกมันก็จะไม่ยอมออกมาแสดงเด็ดขาดเลย ให้คุณอ้อนวอนยังไงมันก็ไม่ออกมาแหละครับ
ในฉากนี้ไมเคิลเดบาเรสรับบทโคฮาบิสหัวหน้าผู้ร้ายที่ตามล่านักโบราณคดีที่แสวงหาสมบัติในเมืองที่สาบสูญเพื่อค้นหาช้างตาเพชร หลายฉากในหนังเรื่องนี้ใช้เสือแต่ไมเคิลไม่เคยเข้าฉากกับพวกมัน นักเขียนทีมโบกาดเป็นคนเลือกเรื่อง
ทุกคนเพิ่งจะออกมาจากวิหารใต้ดินที่งดงามแล้วก็เต็มไปด้วยสมบัตินะครับแน่นอนพวกมันจะต้องมาเจอกับผู้เฝ้าวิหารซึ่งก็คือเสือนั่นเอง
และเพราะว่าวิหารนี้มีเสือปกป้องทันทีที่ผมเอาเพชรไปแล้ววิหารถูกทำลาย เสือก็จะตามมาล่าผม
ผู้ร้ายที่ได้ช้างตาเพชรไปพบว่าตัวเองถูกเสือวิ่งไล่ผ่านอุโมงค์ท่ามกลางแรงระเบิดที่น่ากลัวมากเลย
ผมเล่นเองครับ ผมอยู่ตรงนี้ เสืออยู่ตรงนี้นะครับ ผมเห็นเสือแต่ว่ามันไม่ได้อยู่จริงหรอก ผมวิ่งผ่านถ้ำพยายามจะหาทางออก และขณะที่ผมวิ่งผ่านถ้ำนั้น ผมก็หันกลับมามองเสือ แต่ก็ไม่มีอะไรตรงนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นตัวแสดงแทน ซึ่งดูไม่เหมือนเสือเลย ไม่ครับ เขาวิ่งและผมก็วิ่งด้วย
ในที่สุดก็หนีออกไปข้างนอกและคิดว่าเขาได้เพชรแล้ว
ผมกระโดดออกมาจากถ้ำมองไปข้างหลัง แล้วก็คัด ผมจุดบุหรี่และก็เดินออกไป จากนั้นก็มีตัวแสดงแทนอีกคนหนึ่งออกมา เขาแต่งตัวเหมือนผมเลยครับ แต่งหน้าเหมือน ต่างหูก็เหมือน แล้วเสือก็โจรลงมาบนหน้าเขา
ในฉากเรื่อง George of the Jungle พวกเขากำลังเตรียมนักแสดงแทนเพื่อแสดงกับสิงโต ผู้กำกับสตีฟโบยัมรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ผมได้เรียนรู้ว่า มันเป็นงานที่หนักมาก พวกมันเป็นสัตว์ที่อันตราย เมื่อพวกเขาเอามันออกมาที่ฉาก แล้วก็มองดูมัน มันเป็นแมวยักษ์ซึ่งยังคงความเป็นป่าไว้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว คุณต้องระวังสุดขีด และแน่นอนสำหรับคนทำหนังทุกคนต้องพยายามจะผลักดันขีดจำกัด ซึ่งกับสัตว์ป่าแล้ว มันเป็นเรื่องที่ อันตรายมากเลยทีเดียว
และสิงโตก็ทำท่าจะทำร้ายเออร์ซูล่าที่ดวงตาเบิกกว้าง ชาลีซัมมัตแสดงแทนจอชในฉากการโจมตีของสิงโต มันเป็นการแสดงผาดโผนที่ไม่มีนักแสดงคนไหนเล่นได้
ดูเหมือนทุกครั้งที่ผมต้องรับเล่นเป็นตัวแสดงแทน ต้องเล่นแทนนักแสดงที่หุ่นกำยำแล้วก็สวมหนังสัตว์ทุกครั้งนะครับ ต้อง สวมหนังสัตว์นี้3 ครั้งแล้ว สำหรับหนัง3 เรื่อง การแต่งหน้าก็อีกอย่างหนึ่งผมต้องเข้าไปตอนเช้าแต่งทั้งตัวให้คล้ำลง และนอกจากนั้นก็จะต้องโกนขนตามร่างกายให้เกลี้ยงเลย และนี่ก็เป็น ครั้งที่3เช่นกันนะครับ ที่ผมจะต้องแสดงแทนนักแสดง ที่ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรถึงไม่มีขนตามร่างกายเลย
โจเซฟไม่เคยถูกฝึกมาให้ทำร้าย และก็ไม่ควรจะเริ่มในตอนนี้
ที่ผมพยายามทำก็คือโฟกัสที่โจเซฟเป็นหลัก มันเป็น cut ที่รวดเร็วมากครับ แล้วเราจะต้องใช้โจเซฟเป็นตัวเริ่มวิ่ง แล้วคุณก็ตัดภาพที่เสืออีกตัวหนึ่งด้วย
มีเสืออีกตัวหนึ่ง บางทีสัตว์ก็มีตัวแสดงแทนเหมือนกัน นี่คือสัตว์อีกชนิดหนึ่งของชาลี สิงโตชื่อเคเลบ
มันเป็นเรื่องปกติกล้อง3ตัวจับไปที่มัน ทุกกล้องเก็บภาพไว้ จากนั้นผู้กำกับการแสดงผาดโผนก็มาที่ผมแล้วก็บอกว่าไม่ต้องถ่ายอีกหรอก ผมก็บอกว่าอะไรก็ได้ครับ
ที่บ้านชาลี เขายังมีสัตว์อีกหลายตัวที่เล่นบทโจมตีได้ ชีวีเป็นเสือดาววัย3 ปี
นี่คือที่เราทำให้ George of the Jungle เราใช้เสือเด็กๆแล้วก็เล่นเกมนี้กับพวกมันนะครับ เกมแมวจับหนูตราบใดที่เสือยังคงเล่นอยู่มันก็โอเคเลยครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆ แต่ทันทีที่มันเปลี่ยนจากเล่นเป็นกีฬาเราต้องคิดว่าจะเล่นต่อไปดีหรือไม่
นันด้าเป็นเสือวัย2 ปี
ส่วนที่เจ็บที่สุดก็เวลาที่น้ำหนักตัวกระแทกกับพื้นแต่เมื่อเข้าฉากคุณจะต้องทำให้สมจริงนะครับ เงินทำให้ไม่เจ็บครับ แต่มันก็สนุกที่ได้เล่นกับเสือที่น่ารัก เมื่อเสือพยายามเล่นกับคุณมันก็จะทำให้คุณคว่ำไปกับพื้น และคุณก็ได้ถ่ายทำไปด้วยมันก็สนุกดีครับ สำหรับคนอื่นมันจะดูอันตรายก็เพราะว่าเราเล่นกับเสือแต่ว่าสำหรับผมแล้วมันก็แค่กระแทกพื้น ไม่ได้ยากหรือว่าซับซ้อนแบบที่คุณเห็นเลยนะครับ จนกระทั่งคุณเริ่มเล่นกับสิงโตเช่นเคเลบ ซึ่งในตรงนั้น คุณก็ไม่ควรที่จะเล่นอีกต่อไป นะครับอันตรายมากทีเดียว อ่ะดีมากดีมากดีมาก
เคเลเป็นสิงโตเพศผู้วัย3 ปีสำหรับชาลีแล้วมันเป็นสิงโตที่มีค่ามากในการเล่นฉากทำร้ายแต่โชคร้ายที่มันเล่นฉากโจมตีไปอีกแค่หนึ่งครั้งหลังจากเรื่อง George of the Jungle
มันเป็นครั้งแรกที่ผมกลัวมาก กลัวจริงๆเลยนะครับเพราะว่ามันใกล้กับคอแล้วก็หน้าผมมากทีเดียว จนหนีไปไหนไม่ได้ ผมสันนิษฐานว่าเพราะว่าเรามาถึงวัยที่มันอาจจะเริ่มมองว่า อยากจะช่วงชิงตำแหน่งของผมในฝูง แต่ว่าผมไม่อยากจะให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ สิงโตเพศผู้นั้นมันมีน้อยมากแล้วก็มีไม่กี่ตัวที่ปลอดภัยสำหรับเข้าฉาก คือว่ามัน มีค่ากับผมมาก ถ้าหากว่าให้มันเลิกเล่นนะครับ และถ้าผมไม่ให้มันเล่นโจมตีแล้ว ผมก็จะฝึกให้มันนั้นคุ้นเคยกับคนต่อไป
แต่เสือที่อยู่โดดเดี่ยวไม่ได้อยู่เป็นฝูงมักจะเล่นบทโจมตีได้นานกว่า เสือของไบรอันเจ้าเคที่ใช้ขวดนมเพื่อย้ำเตือนถึงความขี้เล่น มันอายุ 11 ปีแล้ว ตอนนี้เคที่กำลังรอที่จะเข้าฉากถ่ายทำเรื่องเมาคลีในคอสตาริกา ผู้ดูแลนำมันออกมาเพื่อเล่นฉากนี้ และไบรอันแสดงเป็นตัวผู้ร้ายแทนไมเคิลเดบาเรส
เอาละเคที่
เอาละครับใครฟังจังหวัดตะโกนตอนที่ผมบอก โอเคนะ
เอาเลยเคที่เคที่ โอเคเดินกล้องได้ละ โอเคเคที่เคที่
เอาละพร้อมนะพร้อมนะ
ครับ
ใจเย็นหนูน้อยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นหนูน้อย
มันชอบคุณนะคะ
ใจเย็นเย็นหน่อย
อาจจะขี้เล่นเกินไปสักหน่อยและไม่ค่อยดูเหมือนการโจมตีสักเท่าไหร่
ผมมีกระเป๋าหนังมันดูเหมือนที่เราใช้เก็บเนื้อนะครับผมต้องเล่นแล้วก็ต้องคอยระวังตำแหน่งที่มันจะกระโจนเข้ามาด้วย เพราะว่าถ้าเกิด มันคว้าขึ้นมาได้แล้วผมถืออยู่แล้วก็ ผมคิดว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ
พวกเขาต้องเทคใหม่อีกรอบ
มันมีหลายอย่างมากนะกว่าที่จะได้ไปช่วยๆพวกเขาจริงจังกับมันมาก มันไม่ใช่แค่ใครก็ได้ที่สามารถเล่นกับสัตว์หรือว่าฝึกสัตว์ พวกเขายังต้องดูลักษณะของ ร่างกายของคุณด้วย เพราะว่ามัน ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่า การที่นักแสดงผอมๆแบบผมเนี่ย แล้วก็ให้ตัวแสดงแทนที่ตัวใหญ่ยักษ์มันไม่เหมือนผมเลย มาเล่นแทนผมนะครับ เพราะว่าผู้ชมเดี๋ยวนี้ รู้เรื่องเยอะมากทีเดียวนะครับและพวกเขาก็ต้องเห็นความแตกต่างอย่างแน่นอนทีเดียว ถ่ายได้ยัง
โอเคถ่ายละเคที่
พร้อมไหมเลอัน ไปเลย
โอ้มันต้องอันตรายสิครับมันมีฟันนะฮะ คนถามผมตลอดเวลาว่ามันจะกัดหรือเปล่าผมบอกว่าก็มันมีฟันนี่ครับ เคที่เดี๋ยวมันออกไป ทุกอย่างที่มีฟันก็กัดได้ทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ว่ามันจะกัดหรือเปล่าเท่านั้นผมหมายถึงว่าใครจะไปรู้ล่ะครับแต่ถ้าผมทำเหมือนทุกอย่างจะมากัดผมหรือคิดว่ามันจะมากัด มันก็จะไม่มากัดคุณอย่างแน่นอน
เมื่อถ่ายฉากโจมตีฉากสุดท้ายเสร็จไบรอันก็รู้สึกโล่งใจ
เยี่ยมเลย ผมชอบมากครับ <laughs> สนุกดี <laughs> ไม่มีปัญหาด้วย พูดแบบนี้ดีกว่านะครับมันเป็นเสือที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยกระโจนมาบนตัวผมเลย
ผมยังเคยกลัวเลยนะครับ เวลาที่ผมไปดูหนังแล้วก็เห็นคนกับสัตว์ต้องเล่นด้วยกัน คือว่ามันจะทำให้ รู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาที่เห็น คือจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับมีเวทมนต์เลยครับ
ด็อกซิล่าคืออะไร
ด็อกซิลล่าที่สุดของสตรีมมิ่งสารคดีพากย์ไทยดูได้ไม่จำกัดทุกที่ทุกเวลา โหลดเลย
ทุกที่ในโลกล้วนมีเรื่องราวเล่าขานและความสัมพันธ์ระหว่างกัน
โหลดแล้วนะ
Doczilla.